สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ วันนี้ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกๆมาแนะนำทุกคนนะครับสำหรับใครที่เติมเกมคุกกี้รันนะครับแต่อยากเติมให้ประหยัดมากกว่านี้อีกนะครับขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับมีแพ็กเกจให้เลือกมากมายหลายแพ็กเกจนะครับใครสนใจแพ็กเกจไหนก็สามารถทักไปสอบถามกันได้เลยนะครับจะทิ้งไว้ใต้ลิงก์ description นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะโอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม CookieRunOvenbreak กันเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับก็วันนี้อยู่กันใน ID สมัคร ID เล่นนะครับก็ สมัครมาใหม่นะครับเป็น ID ที่ผมสมัครแนะนำนะครับแต่ผมบอกไม่ละเอียดนะครับสำหรับคนที่นะครับ สำหรับคนที่ สมัคร ID ใหม่นะครับตอนนั้นนะมันจะมี2กิจกรรมเนาะที่ได้เพชรเยอะๆก็คือวิ่งทุกวันคือกิจกรรมที่1นะครับส่วนกิจกรรมที่2คือกิจกรรมเช็คอินทุกวันนะครับแต่มันมีเพิ่มมาอีกสำหรับผู้เล่นใหม่คือกิจกรรมเช็คชื่อนะครับโอ้โหได้เพชรเยอะเลยนะจากที่ผมตีเนี่ยผมไปคำนวณแล้วนะตรงเนี้ย20,000นะครับประมาณ 20,000 เพชรนะฮะ ก็คือได้ตรงนี้อีก 20,000 เพชรนะครับผมและอันเนี้ยผมว่าผมน่าจะเก็บได้ประมาณนะครับประมาณสัก10,000 20,000 เพชรนะครับเนี่ยทุกวันเนี่ยประมาณสัก10,000 เพชรอันนี้อีกสัก10,000นะครับ ประมาณ 4-5 หมื่น 60,000 ได้อยู่นะครับได้จากกิจกรรมตรงนี้อีกนะครับก็โอเคนะครับเดี๋ยว ID นี้นะครับขอพูดไปแล้วก่อนเลยนะครับ ID นี้เดี๋ยวผมจะทำการปั้นแจกละกันนะครับไม่รู้นะครับว่าผมจะหาเพชรได้เท่าไหร่นะครับแต่กะว่าจะปั้น ID เนี่ยแจกคนดูนะครับอาจจะปั้นให้ถึง100,000เพชรแล้วก็แจกนะครับหรือให้คนไป <laughs> บริหารการใช้เพชรเอาเองละกันนะครับเพราะว่า มัน100,000เพชรนี่ก็เยอะนะถ้าแบบ ต่อให้เป็น ID สมัครใหม่แต่ถ้าใช้ดีๆนะครับก็บริหารจัดการเอานะครับก็ ID นี้นะครับจริงๆแล้วก็ที่สมัครมาเพราะว่างนะฮะพอดีอาจารย์ให้การบ้านน้อยหยอกเล่น <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นนะครับไม่ได้ว่างหรอกนะครับแต่ก็พอดีช่วงนี้การบ้านไม่ค่อยเยอะขนาดนั้นนะครับน่าจะเป็นช่วงแรกๆด้วยนะครับไม่ค่อยมีการบ้านเยอะก็โอเคบวกกับอาจารย์เขาแบบ ติดงานติดนู่นติดนี่ติดนั่น <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามมา login มาเล่น ID นี้นะครับเดี๋ยวจะมาทำคลิปวิธีการหาเพจอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่ามีคนขอเข้ามาเนาะก็โอเคนะครับสำหรับ ID ใหม่นะครับหลายคนถามเข้ามานะครับว่าเอ้ย ก็คือแบบลบเกมคุกกี้รันนะครับโหลดเข้ามาใหม่นะครับแต่เป็น ID เดิมนะครับจะทำยังไงดีนะครับคือถ้าเป็นระบบ iOS เนี่ย ระบบ iOS นะครับ จะยากหน่อยนะครับ Android เหมือนจะต้อง ล้างข้อมูลเครื่องนะครับถึงจะได้แต่ถ้าระบบ iOS นะครับต้องตัดสินใจเลยนะครับว่าเราจะลบบัญชีนะครับนี่เลยคำว่าลบบัญชีนะครับก็คือผมนะครับอยากจะให้ทุกคนตัดสินใจเลยนะครับดูจากของรางวัลที่ผมตอนนี้ผมมีเพชร 20,000 ผมยังไม่ได้รับกิจกรรมตรงนี้เดี๋ยวผมมารับให้ดูเดี๋ยวมาบอกได้จากการอ่านเช็คชื่อทุกวันได้จากวิ่งอีกนะครับตอนนี้มันเหลือ18วันนะครับคือมันน้อยมากแล้วนะครับทุกคนควรที่จะรีบตัดสินใจหลังจากคลิปเนี่ยลงไปประมาณวันที่10นะครับ วันที่9นะครับวันที่9วันที่10เนี่ยแหละตัดสินใจเลยนะครับว่าจะเริ่มเล่นใหม่นะครับหรือจะเล่น ID เก่านะครับเริ่มเล่นใหม่สิ่งที่จะได้นะครับก็แน่นอนอยู่แล้วก็จะเป็นอันนี้ก็เช็คชื่อเพิ่มเข้ามาใหม่สำหรับของผู้เล่นใหม่นะครับ อันนี้นะ ผมไม่แน่ใจว่าคนที่เพิ่งกลับมาเล่นเนี่ยมันจะมีด้วยหรือเปล่าแต่มันเขียนสำหรับผู้เล่นใหม่ไม่น่ามีหรอกคนที่เพิ่งกลับมาเล่นนะครับก็ตัดสินใจนะครับถ้าใครอยากจะเล่นใหม่แบบ ID เก่าไม่เอาแล้วนะครับลบบัญชีไปเลยนะครับกดมาที่ตั้งค่านะครับแล้วก็เลื่อนลงมาตรงตั้งค่าบัญชีเนี่ยเห็นไหมเราอยู่ตั้งค่าบัญชีหน้าตั้งค่าบัญชีเราเลื่อนลงมาหาคำว่าลบบัญชีขวามือมันจะอยู่ซ้ายใกล้มันจะซ้ายมือมันจะเป็นศูนย์ช่วยเหลือนะครับตรงศูนย์ช่วยเหลือจะมีคำว่าลบบัญชีขวามืออยู่มันจะเป็นแบบ เล็กๆตัวเล็กๆนะครับนะกดแล้วก็กรอกชื่อ ID เรานะครับสมัครนะครับ ID เล่นนะฮะเนี่ยพอกรอกเสร็จก็กดยืนยันแล้วก็จะลบบัญชีได้เลยแล้วก็เริ่มเล่นใหม่นะครับนี่คือวิธีการเริ่มเล่นใหม่อีกวิธีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปนะครับไปกิจกรรมเชิญเพื่อนเดี๋ยวมาทำให้ดูพอดีมีคนส่งมาแต่ผมไม่ได้ทำเลยเดี๋ยวทำมาให้นะครับโอเคผมจะพูดให้ลิ้นพันทำไมมาเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับสมัคร ID ใหม่มานะครับควรเล่นอะไรอย่างแรกนะครับสมัคร ID ใหม่นะครับควรที่จะเล่นนะครับเนื้อเรื่องนะครับผมเน้นย้ำนะครับทุกคนว่าควรที่จะมาเคลียร์เนื้อเรื่องนะครับยิ่งเคลียร์หมดได้ยิ่งดีนะครับทุกเนื้อเรื่องนะครับควรที่จะเคลียร์เนื้อเรื่องทุกด่านนะครับถามว่าทำไมถึงต้องให้เคลียร์เนื้อเรื่องนะครับสาเหตุหนึ่งเลยนะครับการเคลียร์เนื้อเรื่องเอาคุกกี้แม็กนะครับเห็นไหมว่าผมได้สมได้ตัวละครแม็กนะครับเนี่ยผมได้ตัวละครแม็กมาผมก็จะไปเล่นได้นะครับก็คือเราไม่ต้องไปนั่งสุ่มหาเนี่ยผมไม่เสียเพชรสักเพชรในการสุ่มหีบสุ่มอะไรเนี่ยผมยังดองหีบนะครับดองหีบนะครับเนี่ยดองหีบที่เล่นได้มานะครับยังไม่ได้เปิดสักหีบฟรีเลยนะครับเนี่ยไข่ก็ดองไว้สมบัติก็ดองไว้ยังไม่ได้เปิดเลยนะครับเพราะว่า เราไปเล่นเนื้อเรื่องนะครับเรามีของจากเนื้อเรื่องแล้วนะครับถามว่าพอเรามีของจากเนื้อเรื่องแล้วมันได้อะไรอีกนะครับเห็นไหมคำว่าวาดดวงดาวเนี่ยผมรับไปแล้ว chapter 1-3 เราจะได้ทั้งหมดด้วยกัน4 chapter ตอนนี้นะครับจะมีด้วยกัน4 4 4 อย่างนะครับจะมี chapter 1-3 chapter 4-6 chapter 6 chapter 7นะครับ4-5เนาะเนี่ยของรางวัลนะครับเยอะนะฮะผมบอกเลยว่าเยอะ เนี่ยนะครับเยอะยังไงก็เยอะนะครับรับไปเลยนะครับคือแบบมารวมๆแล้วอะนะครับ การที่ผมแนะนำว่าให้หลายคนเล่น ID ใหม่เพราะว่าหนึ่งเลยเก็บเพชรได้ง่ายนะครับแล้วไม่ต้องแบบคือมันเก็บเพชรได้ง่ายนะครับมันเก็บได้ง่ายแล้วคือเราสามารถมีเพชรแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเพชรแบบที่มันเยอะอ่ะถ้าเป็นผู้เล่นเก่ากลับมาเนี่ยสมมติว่าเราเคยทำกิจกรรมนี้ไปแล้วอ่ะเรากลับมาเล่นอ่ะเราก็ได้แค่เช็คชื่อได้แค่อะไรอย่างนั้นใช่ปะในเมื่อ ID เก่าเราก็ไม่โหดอยู่แล้วอ่ะถ้าเป็น ID ใหม่ผมเชียร์ว่าสมัคร ID ใหม่ มาเก็บเพชรหาปั้น dragon ที่จะเข้ามาดีที่สุดละนะตอนเนี้ยเห็นปะได้ potion มาอีกนะครับเอา potion ไปยัดตัว epic ใหม่ๆก็ได้นะครับเห็นไหมการเริ่มเล่นใหม่นะครับเดี๋ยวจะมีคลิปนะไอตัวละคร epic ที่ผมแนะนำให้ปั้นเดี๋ยว ID นี้ผมก็จะปั้นนะครับก็คือเดี๋ยว ID นี้ไม่ปั้นเดี๋ยวผมไปปั้นอีก ID หนึ่งนะครับเพราะว่า ID นี้ผมจะเก็บเพชรแสนแจกทุกคนละกันเนาะก็ใครที่ได้ไปก็อย่าเอาไปทิ้งขว้างนะเอาไปเล่นนะครับเนาะขอผมจะแจกอะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าคนที่เอาไปจะเอา ID ไปทำอะไรแต่ก็ใครที่ได้ไปก็เล่น ID นี้ด้วยนะเดี๋ยวจะเก็บเพชรให้ละกันเนาะ อ่ะโอเคนะครับรับมา จุกๆเลยนะครับสมบัติสมเบิดเยอะแยะไปหมดนะฮะเดี๋ยวผมเก็บให้ไปเปิดกันเองเลยนะฮะ <laughs> โอเคนะครับผมนี่เราก็รับมาให้หมดเลยนะครับ โอเค10 ขวดนะฮะต่อไป 1,000 เพชรนะครับแล้วก็หีบพิเศษ คือดีนะเนี่ย <laughs> ดีจัดเลยนะครับคนที่ได้ดีนี้ไปก็สบายแล้วนะฮะ มีของปั้นแน่นอนอ่ะ โอเคตอนนี้มีเพชรอยู่ประมาณ 23,000 นะครับถึงจะดูแค่ 20,000 นะแต่ก็เพชรนะแต่ก็คือเพชรนะครับ ส่วนต่อไปเลยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่สมัครมานะครับหากิลอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับกิลเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นกิจกรรมใหม่แล้วก็คือแบบ เป็นบิงโกเช็คชื่อนะครับคือถ้าเราโชคดีนะครับเรามีโอกาสที่จะกดเปิดนะครับตารางบิงโกเนี่ยได้500เพชรบางคนดวงดีจัดเลยพกมากกับดวงบางคนแบบ ID พกมากกับดวงนะครับเอาไปเลยนะฮะตั๋วสมบัตินะครับบางทีก็เป็นไข่นะครับบางทีก็เป็นหีบนะครับแล้วแต่ดวงแต่ละคนนะครับแต่มันจะมีการเช็คชื่อเพิ่มได้นะครับสมมติว่า เรานะครับเช็คชื่อใช่ปะเดี๋ยวสมมติว่าผมเช็คไปแล้วอยู่ตรงนี้ใช่ปะหลัง3 ทุ่มนะครับถ้าเช็คช่องเช็คชื่อยังว่างอยู่นะครับเราสามารถเช็คชื่อฟรีหรือไม่ก็เสียเพชรในการเช็คชื่อก็ได้นะครับในการเช็คชื่อก็จะได้ของรางวัลเพิ่มแล้วก็ได้ บางทีเรามีโอกาสได้เพชรช่องนี้เพิ่มด้วยนะครับไอช่องของรางวัลตรงขวามือเนี่ยถ้ายังไม่หมดเราก็มีโอกาสได้นะครับผมเนาะอ่ะโอเคนะครับมาในส่วนต่อไปนะครับก็สำหรับเนื้อเรื่องนะครับที่ผมหลายคนที่ผมแนะนำเลยว่าให้ไปเล่นเนื้อเรื่องก่อนสาเหตุหนึ่งเลยมาจากการที่เราไม่ต้องไปสุ่มของก็คือเราจะมีเพชรเก็บในการที่เราจะเวลาเราไปเล่น Breakout ใช่ไหมเดี๋ยวนี้มันมี Breakout 5ไม้แล้วใช่ไหมเนี่ย Breakout 5ไม้นะครับเรามีตัวละคร5ตัวพอดีเลยนะครับเล่นมาจากเนื้อเรื่องเราก็ไปเล่นซะนะครับมันก็ง่ายแล้วนะครับแล้วก็จะเป็นโหมดสนามแข่งที่ว่าเฮ้ยถ้าเราเอาตัวละครแบบเวลน้อยๆไปเล่นเนี่ยมันจะขึ้นยากนะครับถ้าเราแบบเอาตัวละครที่แบบว่าเอ้ยเราสมมติว่าผมเคลียร์เนื้อเรื่องมาสุดแล้วนะครับอันนี้ผมเคลียร์มาตันเลยนะฮะผมเคลียร์เนื้อเรื่องมานะครับ โหแล้ว up max เลยไง <laughs> รวยนะฮะโหเวล33ละนะครับ up max เลยนะครับก็คือสมมติเนี่ยผมเคลียร์เรื่องมาแล้วใช่ไหมก็คือเนี่ยผมจะเล่นเป็น อาลาดินนะฮะตัวโยเกิร์ตเนี่ยผัดโสมนะครับผมจะเล่นประมาณนี้นะครับแล้วคือแบบผมอันนี้ผงเหลือใช่ไหมเดี๋ยวผมยัดไปเลยแล้วกันนะครับเพื่อที่จะแบบว่า ปั้น candy ให้ตันไปเลยนะครับอ่ะ นี่นะครับยัดไปเลยเห็นปะก็คือเริ่มเล่นใหม่เนี่ยเราหาผงได้กันเป็นหมื่นสองหมื่นนะครับแล้วคือตอนเนี้ยข้อดีของ candy พิเศษคือตียังไงก็ไม่แตกนะครับตียังไงก็ติดคือตอนเนี้ยมันมีแต่คุ้มกับคุ้มนะฮะทุกคนผมบอกเลยว่ามีแต่คุ้มกับคุ้มจริงๆนะครับอ่ะโอเคเวล5แล้วนะครับอ่ะเราตีนี่ไปหน่อยก็ได้นะครับให้มัน มีเอฟเฟกต์หน่อยนะฮะอ่ะโอเคใช้ไปก่อนนะครับเพราะว่าผมไม่อยากใช้ของเยอะ ID นี้ผมจะแจกนะให้คนได้ไปบริหารเอาเองแต่ผมจะเล่นหลักๆไว้ให้ละกันนะครับอ่ะอย่างนี้ผมจะเอา5ไปเลยละกันนะผมขอซื้อเลยละกันเนาะเพื่อที่จะเล่นให้คนดูนะครับว่าเอ้ยสนามแข่งเนี่ยมันง่ายแล้วนะครับเพราะว่ามันเล่นนะครับถ้าเราคะแนนถึงอันดับเนี่ยเราขึ้นได้เลยนะครับเราไม่ต้องแบบว่ามารอแบบเก็บถ้วยครบ น้ำลายพุ่ง <laughs> เราไม่ต้องรอแบบมาเก็บถ้วยครบนะครับแล้วเราถึงแบบจะเอ้ยเก็บถ้วยครบเราถึงจะเล่นได้เราถึงจะแบบผ่านระดับไปดินแดนต่อไปนะครับเดี๋ยวนี้เขามีระบบให้เราแบบไต่แบบไต่สนามแข่งได้ง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะฮะเดี๋ยวผมจะ mark ไว้ให้ดูเพราะว่าหลายคนน่าจะเคยเห็นกันละนะครับแต่บางคนก็ไม่รู้นะครับก็คือเนี่ยที่ผมแบบเน้นย้ำให้เล่นเนื้อเรื่องก่อนเพราะว่าแบบเวลาเล่นเนื้อเรื่องเสร็จเนี่ยเราก็มาเคลียร์ สนามแข่งต่อชิวๆละนะครับอันนี้คือชิวเลยนะฮะ มาเคลียร์แบบชิวๆเลยนะครับทุกคน เอ้ย โอเคนะครับชนไปรอบหนึ่งไม่เป็นไรนะครับอ่ะโอเค โอเคเห็นปะชิวเลยนะครับเนี่ยถ้าเราแบบเราไม่รีบเคลียร์เนื้อเรื่องเราเอาตัวละครเนื้อเรื่องเวลเราเอาตัวละครเนื้อเรื่องเวลน้อยเวล7เวล8เวล6เวล5มาเล่นมันลำบากนะครับเพราะฉะนั้นเคลียร์เนื้อเรื่องให้เสร็จนะครับเคลียร์เนื้อเรื่องให้เสร็จนะครับพยายามเคลียร์เนื้อเรื่องให้เสร็จทำตัวละครหลักๆให้ตันเอามาเล่นสนามแข่งขึ้นง่ายแน่นอนนะครับอันนี้จากใจเลยนะฮะ อ่ะโอเคนะครับเอาสักประมาณ200ล้านพอนะครับ เห็นไหมนะครับอันดับ1ชิวๆเลยนะครับแรกๆ <laughs> ขึ้นง่ายนะครับเล่นแป๊บเดียวนะครับคือเกมคุกกี้รันเนี่ยนะฮะ มันต้องมีเทคนิคคือเราเล่นอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้นะครับ <laughs> เล่นอย่างเดียวไม่ได้จริงๆนะครับเราต้องมีเทคนิคในการเล่นถ้าเรามีเทคนิคในการเล่นเนี่ยมันจะทำให้เราเล่นเนี่ยไปไวมากขึ้นนะครับอันนี้คือเรื่องจริงเพราะว่า ผมคิดอะยังไงก็จริงนะครับถ้าเราเล่นแบบมั่วซั่วๆเล่นยังไงก็ไม่โหดมันต้องมีเทคนิคนะครับเราต้องเล่นเป็นเราต้องหาเทคนิคเรื่อยๆนะครับเนาะหาวิธีเล่นนะครับ ประมาณนั้นนะฮะโอเค130 ล้านนะครับผมเอาสัก200 ล้านแล้วกันเอา150 150พอละนะครับ โอเค150นะฮะ เลิกเล่นไปเลยชิวๆนะครับได้อันดับหนึ่งชิวๆนะฮะ <laughs> ใช่ไหมได้อันดับหนึ่งชิวๆนะครับโอ้โหดูดินะฮะ เดี๋ยวมาดูโฆษณาแป๊บนึงแล้วกันเดี๋ยวรับเพชรเนาะผมเป็นคนเก็บเล็กเก็บน้อยอยู่แล้วเก็บเพชรให้ทุกคนแล้วกันเก็บทุก ID โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวก่อนที่เรารอเนี่ยเห็นไหม quest อะไรต่างๆเนี่ยเราเริ่มเล่นใหม่ได้ตลอดเลยนะครับเห็นไหมว่าเราแบบเรามาได้อะไรใหม่เยอะไหนจะ mission หลักอีกนะครับที่เดี๋ยวเรามานั่งทำกันอีกคือมาได้ของรางวัลเยอะสำหรับการสมัคร ID ใหม่อันนี้ผมพูดจริงๆเลยนะครับก็เดี๋ยวก่อนที่เรารอสนามแข่งเสร็จใช่ไหมเดี๋ยวผมมาพูดเรื่องเนื้อเรื่องนิดนึงนะครับผมว่าผู้เล่นใหม่หลายคนน่าจะเป็นนะครับก็คือเวลาเราเล่นเนื้อเรื่องใช่ไหมเราจะเล่นไม่ได้3ดาวนะครับอันนี้ผมว่าหลายคนน่าจะเป็นกันก็คือแบบ คนที่เล่นไม่ค่อยเป็นนะครับไม่ได้3ดาวแน่นอนบางด่านนะครับบางด่านถามว่าทำไมผมถึงได้3ดาวทุกด่านนะครับอย่างแรกเลยนะครับเราสำหรับผู้เล่นใหม่นะต้องอัพตัวละครให้ตันนะครับเวลาเราเล่นนะครับคือเราเล่นถึงด่านไหนแล้วอะเราอัพเลยนะครับเรามีเงินเท่าไหร่เราอัพไปก่อนเราไม่ต้องดองเงินลองอะไรไว้อัพที่หลังนะครับอัพไปเลยนะครับเนี่ยอัพให้ max ให้หมดตัวละครที่แจกเนี่ยอัพให้ max ให้หมดสัตว์เลี้ยงอาจจะไม่ต้องทุกตัวสัตว์เลี้ยงอาจจะไม่ต้องอัพเพราะมันไม่จำเป็นคุกกี้มันจำเป็นกว่าสมบัตินี่จำเป็นนะครับก็คือจะมีคุกกี้กับสมบัติเนี่ย อัพ max ได้อัพเลยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้การผ่าน3ดาวเราง่ายขึ้นจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาเล่นบางคนหัวร้อนเนี่ยนะครับเลิกเล่นแล้วนะครับไม่ได้3ดาวเลิกเล่นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอัพไปให้ max เลยนะครับเพราะว่าเงินเนี่ยเขามีไว้ให้อัพตัวละครเราอัพไปเลยนะครับเราจะได้ผ่านได้ง่ายขึ้นเราจะได้แบบเล่นแบบไปไวมากขึ้นด้วยนะครับสำหรับคนที่หัวร้อนนี่ยิ่งต้องรีบอัพเลยนะครับจะได้ไม่ไปคาราคาสัง2ดาว1ดาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเนาะผมว่าหลายคนน่าจะเป็นกันเดี๋ยวมาที่สนามแข่งนะครับเห็นไหม มันจะมีคำว่าโบนัสอะทุกคน เห็นปะมันจะเป็นเนี่ยโบนัสนะครับ โบนัสเนี่ยขึ้นคำว่าโบนัสนะฮะ เห็นไหมโบนัสนะครับเราขึ้นไปแดน2เลยนะฮะ บางคนอาจจะยังไม่ชัดนะครับอาจจะยังไม่ชัด เดี๋ยวผมรับของรางวัลก่อนนะทุกคน คือของรางวัลมันเยอะมากนะครับบางคนอาจจะยังมองไม่ชัดเดี๋ยวผมเล่นให้อีกหนึ่งเกมนะครับคือมันจะเป็นแบบ เดี๋ยวขอรับของรางวัลนิดนึงนะทุกคน <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวเล่นกันอีกเกมหนึ่งนะครับเผื่อมันยังไม่ชัดนะฮะเดี๋ยวให้ดูนะครับ เล่นกันสัก200ล้านนะครับ200ล้านพอนะครับเดี๋ยวเล่นกัน200ล้านเดี๋ยวผมให้ดูนะครับพอดีเมื่อกี้ผมลืมเปิดให้นะเอาสัก180อ่ะเดี๋ยวผมจะเลิกเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู185ใช่ไหมตอนนี้เราได้อันดับ1นะครับชัวร์ๆเลยยังไงก็ได้อันดับ1เพราะมันสบายอยู่แล้วเล่นแรกๆนะครับอ่ะทุกคนนะครับสังเกตนะครับนี่นะเห็นปะ ตรงโบนัสนะฮะเห็นปะคือทุกคนมองเมาส์ผมนะมองจอนะฮะไม่ใช่มองผมมองจอเกม ไม่ <laughs> ใช่มองผมก็คือทุกคนเห็นนะครับคำว่าโบนัสคะแนนกระโดดแลนนะครับถ้าเราได้170ล้านนะครับสมมตินะฮะผมจบถ้วย150นะครับผมจะได้บวกอีก250เนี่ยเห็นปะ 100นะครับ150บวก250นะครับก็คือ300-400นะครับก็คือเราจะขึ้นไป land ต่อไปเลยนะครับอันนี้มันคือโบนัสคะแนนสำหรับคนที่ทำก็คือจะกระโดดไป land ต่อไปเลยนะครับเข้าใจไหมถ้าเราเล่นนะครับได้170ล้านตามที่กำหนดในเกมนั้นเนี่ย คะแนนนะครับถ้วยเนี่ยมันจะกระโดดไปแดนต่อไปเลยจะไปอันนี้แดน2ต่อไปจะกระโดดไปแดน3ให้เลยนะครับก็คือจะได้ถ้วยมาเกินนั่นแหละได้ถ้วยมาครบเพื่อให้เราไปดินแดนต่อไปนะครับผมประมาณนี้นะเห็นปะมันจะได้เนี่ยโบนัสเนี่ยเห็นไหมแล้วมันจะได้ถ้วยเพิ่มมาอีกนะครับเห็นปะมันจะบวกมาแล้วเราก็จะกระโดดไปแดนต่อไปนะครับซึ่งมันง่ายนะครับตอนนี้มันง่ายนะครับ สมัยผมเล่นนะ2ปีก่อนไม่มีนะฮะไม่มีไอ้ที่มากระโดดลงกระโดดแลนอะไรเงี้ยที่ได้โบนัสถ้วยเยอะแยะไม่มีสมัยผมเล่นคือไต่เก็บถ้วยอย่างเดียวคือเล่นทั้งวันทั้งคืนอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันทั้งคืนอันนี้คือเรื่องจริงนะครับเราเล่นกันแบบนี้ทั้งวันทั้งคืน <laughs> เราไม่มีมาแบบเอ้ยมานั่งแบบว่าเอ้ยเล่นเกมเดียวได้คะแนนเกินเอาเราไต่ไปแรงต่อไปไม่มีนะฮะไม่มีเล่นทั้งวันทั้งคืนสมัยผมเล่น2ปีก่อนนั่งกดอยู่เงี้ยทั้งวันทั้งคืน <laughs> อ่ะโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้อาจจะยาวนานไปหน่อยแต่ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับจะ 6,000 ซับแล้วนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ